สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ คนรักปลาหมอสีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Crossbreed Thailand Official Channel สำหรับคนรักปลาหมอสีนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับปลามงคลนะครับ ปลาเสริมดวงชะตาเสริมบารมี มาฝากให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะครับ ว่าปลาหมอสีเนี่ยช่วยเสริมอะไรให้กับเราบ้างนะครับ ก็คือมีความเชื่อกันว่าถ้าปลาหมอสีเนี่ยนะฮะที่เราเลี้ยงอยู่ยิ่งหัวใหญ่เนี่ยมันจะเสริมชะตาบารมีให้คนที่เป็นเจ้าของนะครับ อายุยืนยาวขึ้นแล้วก็ร่ำรวยขึ้น เนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับมีข่าวดีมาฝากสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอฟังกิจกรรมท้ายคลิปได้เลยว่า เราจะมีกิจกรรมอะไรให้เพื่อนร่วมสนุกกันแล้วของรางวัลเนี่ยจะเป็น อาหารนะครับจาก CZ AQUA PRODUCTS นะครับเป็นอาหารสำหรับเร่งโหนกนะครับ มีแจกด้วยกัน 10 รางวัลนะครับ 10 กระปุกแจกไปเลยฟรีๆนะครับ เดี๋ยวติดตามชมได้เลยว่ากิจกรรมในคลิปนี้จะเป็นอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆช่วงนี้อยากจะหาปลาหมอสีสวยๆนะครับ มาเลี้ยงสามารถที่จะเข้าไปดูที่ Facebook Page ของเราได้นะครับ ชื่อ The Great Crossbreed นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตาม Instagram อยากจะดูรูปปลาหมอสีสวยๆนะครับ ก็เข้าไป Follow เราได้เช่นกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับของ IG นะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ากระแส ในการกลับมาเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างกับช่วงนี้เนี่ย คน work from home ด้วย หรือ อยากจะหาอะไรมาเลี้ยงที่บ้านเพื่อเพิ่มความสุขให้กับเรานะครับ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหันกลับมาเลี้ยงปลาโดยเฉพาะปลาหมอสีนะครับ ก็จะทำให้ เวลาเราเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยนอกจากจะช่วยสร้างความสุขให้เราแล้วนะครับ ช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินเวลาเรานั่งดูเนี่ย การเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยนะครับยังช่วยฝึกสมาธิให้เราเป็นคนสุขุมนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับ เวลาเลี้ยงปลาเนี่ยเราจะทำให้เราใจเย็นขึ้นนะครับ สุขุมขึ้นนะครับ แล้วก็แถมมีที่สำคัญก็คือว่าการเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยมันช่วยเสริมโชคลาภสิริมงคลแก่เจ้าของได้นะครับ แก่ผู้เลี้ยงได้ ซึ่ง ทำไมถึงเสริมนะครับ ก็คือมีหลักทางฮวงจุ้ยหลักทางโหราศาสตร์นะครับ มา แบ่งปันมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังก็คือว่า ปลาหมอสีเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มลักษณะตรงตามความเชื่อเทพเจ้าของชาวจีนนะครับ คือตรงตามฮกลกซิ่วนะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง สมบูรณ์แล้วก็ยั่งยืนนะครับ อีกทั้งตัวปลาหมอสีเองเนี่ย มันยังมีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลนะครับ ชวนให้เราอยากจะเลี้ยงเขานะครับ รวมถึงสีสันที่ดึงดูดใจนะครับ ลักษณะนิสัยที่ร่าเริงนะครับ ขี้เล่น ก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักเลี้ยงปลานะครับ หันมาให้ความสนใจเลี้ยงปลาหมอสีกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วทุกวันนี้เนี่ยนักพัฒนาสายพันธุ์ปลาหมอสีนะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้ปลาเนี่ยสวยขึ้น มีลวดลายมีสีสันที่สวยงามขึ้นนะครับ และที่สำคัญคือมีหัวที่โหนกใหญ่ มากกว่าแต่ก่อนมากมากเลยนะครับ หัวใหญ่มากเลยเนี่ย ซึ่งลักษณะเด่นตรงเนี้ย หัวเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งดี การที่ปลาหมอสีเนี่ยมีหัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นั่นมีความหมายว่า มันจะทำให้ ผู้เลี้ยงนะครับ มีอายุที่ยืนยาวนะครับ มีทรัพย์สินมากล้นนะครับ คือก็ตรงตามลักษณะ ทางเทพเจ้าของชาวจีนนะครับ คือฮกลกซิ่วนะครับทำให้กระแสของปลาหมอสีเนี่ยยิ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นไปอีก แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ชาวจีนเนี่ยนิยม นำปลาหมอสีที่หัวใหญ่แล้วก็มีสีแดงนะครับ ข้างตัวมี mark เป็นลายหนังสือภาษาจีนเนี่ยเอาไปเลี้ยงเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับ แล้วก็ปลาหมอสี crossbreed เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะมีหลายสายพันธุ์เลย ที่เรารู้จักกันดีที่สุดที่เราเห็นกันบ่อยที่สุดนั่นก็คือ Flower Horn นะครับ Flower Horn เนี่ยจะเป็นปลาแดงหัวใหญ่นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นอย่างในรูปที่เราขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะปลาที่มีพื้นผิวสีแดง แล้วก็มีหัวใหญ่มาข้างตัวเป็น บางตัวก็จะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ บางตัวก็จะเป็นลายหนังสือ ถ้าเรามองดีๆ จินตนาการไปมันก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาจีนนะครับ อยู่ที่ข้างตัวปลานะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆ ในตอนนี้กำลังโด่งดังเลยนั่นก็คือกัมฟานะครับกัมฟาเนี่ยก็พัฒนามาจากตัว Flower Horn นะครับ ทำให้กัมฟาเนี่ยมีสีสันที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นแถมยังได้หัวใหญ่จาก Flower Horn มาอีกนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ต่อไปของ Crossbreed นะครับก็จะเป็น ในพวกของ Synspilum นะครับ พันธุ์นี้เนี่ย Synspilum เนี่ยจะเป็นสาย หน้าสั้นนะครับลำตัวมีสีแดง แล้วก็ลอกสีตัวได้ด้วยนะครับนิสัยขี้เล่นนะครับ แล้วอีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นพวกเท็กซัสนะครับเท็กซัสเนี่ยจะมีหลากหลายสีนะครับ ทั้งสีน้ำตาลอ่อน สีเขียวฟ้า สีแดง แถมมีมุก ที่หน้าเนี่ยข้ามด้วยนะครับ มีมุกเต็มหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของทางสายพันธุ์เท็กซัส แล้วก็ยังมีความเชื่อกันอีกนะครับว่าปลาหมอสีเนี่ย มีความเกี่ยวพันกับหลักโหราศาสตร์ในเรื่องของธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับ หากโชคดีนะครับ เจอว่าปลาตัวไหนมีครบทั้งสี่ธาตุเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งปลาหมอสีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวที่มี สัญลักษณ์ของธาตุไฟนะครับ จะมีความหมายว่าจะมีความฉลาดนะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้น ส่วนถ้าเกิดตัวไหนที่เป็นสัญลักษณ์ธาตุดินนะครับ ก็จะมีความหมายว่าเป็นความสุขุมรอบคอบไต่ตองถี่ถ้วนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นของธาตุลมนะครับ ก็คือจะมีสติปัญญาที่ดีนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นของธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงการทำงานที่ว่องไวรวดเร็วนะครับ แล้วก็ ด้านหัวของปลาหมอสี Crossbreed นะครับที่เป็นโหนกเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับ หัวยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งช่วยเสริมช่วยเกื้อหนุนผู้เลี้ยงนะครับ ให้มีอายุยืนยาวนะครับ มี ทรัพย์สินเงินทองที่มากล้นนะครับ เหมือนกับหัวของปลานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญถ้าเกิดว่าผู้เลี้ยงเนี่ยเกิดแต่ละวันใช่ไหมครับ ตั้งแต่อาทิตย์จนถึงเสาร์นะครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับ แต่ละวันมาดูกันว่าปลาหมอสีจะช่วยเสริมในด้านไหน ถ้า เจ้าของคนเลี้ยงเป็นคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มีความเชื่อว่าปลาหมอสีเนี่ยจะช่วยเสริมในด้านสติปัญญาให้กับ คนเลี้ยงที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์จะช่วยนะครับป้องกันการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ให้กับคนเลี้ยงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ส่วนคนที่เกิดวันอังคาร จะช่วยเสริมให้ทำให้ ผู้เลี้ยงเนี่ย มีคนมารักใคร่นะครับ มีผู้หวังดีคอยช่วยเหลือนะครับ ส่วนวันพุธเนี่ยช่วยให้มีความมานะอดทนนะครับ วันพฤหัสช่วยเสริมความสำเร็จด้านการงานนะครับ มีโชคลาภนะครับ วันศุกร์เนี่ยช่วยเสริมให้สุขภาพแข็งแรง และวันเสาร์นะครับเป็นวันสุดท้ายก็คือช่วยเสริมรายได้และทรัพย์สินให้เพิ่มพูนงอกงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความเชื่อนะครับ หากว่าเราเลี้ยงปลาหมอสีเนี่ยมันจะช่วยเสริมอะไรให้กับเราบ้างนะครับ ก็จากที่ฟังเนี่ย ยิ่งปลาหมอสีหัวใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือนเป็นตัวที่จะช่วยเสริมช่วยส่งเสริมดวงชะตาเราบารมีเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับในวงการปลาหมอสีที่มีการซื้อขายปลาหมอสีกันเนี่ยยิ่งถ้าปลาตัวไหนมีหัวที่มีลักษณะใหญ่มากเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ราคามูลค่าของปลาตัวนั้นๆนะครับ มันสูงขึ้นนะครับ มันซื้อขายกันง่ายขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดพูดถึง การหัวใหญ่นะฮะหัวใหญ่ของปลาเนี่ย หลักๆแล้วมันขึ้นอยู่ที่สายพันธุ์ของปลาเป็นหลักนะครับ คือถ้าเกิดว่าปลาเนี่ยมี DNA ของพ่อและแม่ปลาที่เสริมให้ลูกอ่ะ หัวใหญ่นะครับยังไงรุ่นลูกก็จะมีเปอร์เซ็นต์หัวที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าวันนี้ ผมมีอาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับ เป็นอาหารปลาของ CZ AQUA PRODUCTS นะครับ เป็นตัวที่จะช่วยให้ปลาที่มีสายเลือด หัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ย ถ้ากินอาหารตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยเสริมให้ หัวของปลาเนี่ยนะครับใหญ่เร็วขึ้นนะครับมาเร็วขึ้น firm ขึ้น ทรงของปลานะครับรูปร่างของปลามันจะ firm กระชับแน่นขึ้นนะครับเนื่องจากว่าอาหารตัวนี้มันมีสารอาหารที่ครบถ้วนสำหรับที่จะไปช่วยส่งเสริมให้ปลาที่มีสายเลือดหัวใหญ่อยู่แล้วนะครับหัวใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Health Cock นะครับซึ่ง Health Cock ตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับของ CZ Aqua Product นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ CZ Aqua Product นะครับสามารถที่จะติดต่อไปที่เพจของ CZ ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่างที่แจ้งไปในต้นคลิปนะครับว่าในคลิปนี้จะมีกิจกรรมแจกของรางวัลนะครับเป็นอาหารสูตรเร่งโหนกนะครับเร่งหัวของทาง CZ Aqua Product นะครับต้องขอบคุณทาง CZ นะครับพี่หมอหนึ่งนะครับที่มอบ ตัว Health Cock มาให้เรา10กระปุกนะครับเพื่อเอามาแจกให้กับแฟนๆหรือผู้ติดตามที่ติดตามช่องของเรานะครับ Crossbreed Thailand Official ได้เอาไปใช้กับปลาที่บ้านได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพียงแค่นะครับเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเรานะครับเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเพื่อนๆได้ติดตาม Channel ของเราแล้วนะครับแล้วก็มาตอบคำถามซึ่งคำถามคือว่า เพื่อนๆมีวิธีการดูแลปลาหมอสีอย่างไรนะครับเพื่อให้ปลาหมอสีเนี่ยหัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์คำตอบของทุกคนนะครับเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยซึ่งคำตอบเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเราจะคัดเลือก คำตอบที่เราถูกใจมากที่สุดนะครับ10คนนะครับของเพื่อนๆ10คนนะครับก็จะคัดเอาไว้ว่าโอเคถ้าใครถูกใจเราเนี่ย10คนจะมีทีมงานคัดเลือกนะครับแล้วเราก็จะประกาศรายชื่อนะครับของคนที่ได้รับรางวัลทั้ง10ท่านนะครับที่ Facebook Page ของเรานะครับวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่22 สิงหาคมนะครับเราจะประกาศรายชื่อของผู้โชคดีนะครับที่เราคัดเลือกมาเนี่ย10ท่านนะครับแล้วก็จะแจก อาหารนะครับตัว Health Cock เนี่ยไปเลยนะครับ10กระปุกอยากให้เพื่อนๆไปติดตามนะครับทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมก็คือเพื่อนๆต้องกด Subscribe Channel ของเรานะครับแล้วก็ มาตอบคำถามว่ามาแชร์วิธีการดูแลปลาหมอสีอย่างไรเพื่อให้ปลาหมอสีเนี่ยของเราเนี่ยหัวใหญ่ขึ้นนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็ จะมีคณะกรรมการของเรานะครับคัดเลือกว่าความเห็นของเพื่อนๆคนไหนถูกใจพวกเรามากที่สุดนะครับ10อันดับแรกเราก็จะแจกตัว Health Cock นะครับเป็นอาหารสูตรพิเศษสำหรับเร่งโหนกให้กับปลาหมอสี ไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคนละ1กระปุกนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับแชร์กันออกไปนะครับจะได้มาร่วมสนุกกันแล้วก็รับอาหารปลานะครับสูตรพิเศษสำหรับเร่งโหนกนะครับเอาไปฟรีๆเลย10กระปุกนะครับ ยังไงรีบมาตอบคำถามกันนะครับ หมดเขตวันอาทิตย์นี้นะครับ ภายในวันอาทิตย์นี้นะครับ เราจะตัดเขตถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาตอบก่อนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 22 เนี่ยนะครับ ก็คือยังทันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามาตอบหลังเที่ยง อันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้สรุปผลแล้ววันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะเอารายชื่อไปประกาศนะครับ แล้วก็จะติดต่อหาคนที่ได้รับรางวัลต่อไปนะครับ ก่อนจากไปวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe Channel ของเรานะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะฮะจะมีรายการใหม่ของช่องเราขึ้นมา เป็นรายการที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นพัฒนาการของปลาที่อยู่ที่ฟาร์มเรานะครับ เราจะคัดปลาตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะครับ เอามาเลี้ยงเอามาปั้น แล้วให้เพื่อนๆได้เห็นพัฒนาการว่าแต่ละช่วงเวลาแต่ละอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เนี่ยปลามีพัฒนาการที่สวยขึ้นอย่างไร แล้วก็เราทำยังไงบ้างถึงทำให้ปลาเนี่ยมันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ยังไงรอติดตามกันนะครับใน channel ของเรา Crossbreed Thailand Official นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ